ถ้าบังเอิญเรารู้สึกว่าระบบยุติธรรมไม่ยุติธรรม เราจะเรียกร้องความยุติธรรมจากไหน และใครรับผิดชอบครับ แฮชแท็ก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย แฮชแท็ก เอ๊ะ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อั๋นภูวนาทโพสต์ทันที หลังศาลยกฟ้องดีเจแมนใบเตย ลั่นติดคุกฟรีอั๋นภูวนาทโพสต์ทันที หลังศาลยกฟ้องดีเจแมนใบเตย หลังจากเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้อง นายพัฒนพล กุญชร หรือดีเจแมน นางสาวสุธีวรรณ ทวีสิน หรือใบเตย นักร้องชื่อดัง และนายดริว ยังหุนไซ หรืออดีตสามีซาร่า คาซิงกินี สาเหตุพยานหลักฐานยังมีข้อน่าคืบแคงสงสัย จึงยกประโยชน์ให้จำเลย โดยเจ้าหน้าที่เตรียมปล่อยตัวดีเจแมนและดริวยัง ออกจากเรือนจำช่วงเย็นวันนี้ ล่าสุดอั๋นภูวนาท ดีเจและพิธีกรชื่อดัง ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นข่าวร้อนดังกล่าวว่า สรุปยกฟ้องติดคุกฟรี ครอบครัวแตกสลาย ต้องห่างลูก อาชีพงานพังทลาย ชีวิตสูญหาย พ่อแม่หัวใจแหลกลาน นี่คือเหตุผลที่ผมว่าเราควรสงสัย และสังคมควรตั้งคำถามรอบที่ล้านไหมครับ เรื่องขั้นพื้นฐานของสิทธิการประกันตัว ผมพูดบ่อยมาก และก็โดนทัวร์ประเภทงงๆ ลงบ่อยเหมือนกัน ทั้งนี้เข้าใจหรือยัง คุณจำคุกคนคนหนึ่งทั้งที่ไม่รู้ว่าเขาผิดไหมได้ยังไง เพียงเพราะคุณคิดเองว่าเดี๋ยวเขาจะหนี เดี๋ยวเขาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แต่มันริดตอนสิทธิในการต่อสู้ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาไหมล่ะ แต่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 นี่เป็นวิจารณญาณที่เราต้องเคารพนะ ซึ่งความเคารพจริงๆ ไม่ต้องบังคับให้เคารพ ถ้าระบบมันน่าเคารพ แต่ผมเคารพนะครับครับ ต้องเคารพ ก็เลยต้องเคารพ ถ้าบังเอิญเรารู้สึกว่าระบบยุติธรรมไม่ยุติธรรม เราจะเรียกร้องความยุติธรรมจากไหน และใครรับผิดชอบครับ แฮชแท็ก ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย แฮชแท็ก เอ๊ะ และอีกครั้งครับที่จะขอฝาก แฮชแท็ก เข้าใจให้มาก ตัดสินให้น้อย ท่ามกลางชาวเน็ตที่พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ เรียกค่าเสียหาย เสียเวลาได้ไหมคะ แบบนี้ กี่ครั้งกี่หน กับสถานการณ์แบบนี้ สังคมต้องช่วยกันคิด เพราะคนส่วนหนึ่ง สังคมก็ร่วมพิพากษาเขาไปแล้วเช่นกัน ชีวิตคนทั้งคนพังไม่มีชิ้นดี ใครจะรับผิดชอบ จริงนะ กว่าจะพิสูจน์ว่าไม่ผิด เสียอิสรภาพ โดนประณาม ติดคุกฟรี ไม่ใช่แต่เคสนี้ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไป ถูกต้องค่ะคุณอั๋น สงสัยเช่นกัน ทุกอย่างเขาเสียโอกาส ถึงเขาไม่ผิด ถ้าเขาไปอยู่ในนั้น คนก็ตัดสินเขาไปแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคำถามที่สงสัยเหมือนกัน พี่อั๋นได้พิมพ์แทนออกมาหมดแล้ว อยากให้ได้ความรู้นี้เหมือนกัน ชีวิตไม่ว่าจะเป็นดารา เป็นคนธรรมดา ที่เราจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ตาม แต่ทุกคนควรมีสิทธิพื้นฐาน ปกป้องตัวเอง เวลาที่มันพังไปแล้ว ก็ย้อนเอาคืนไม่ได้จริงๆค่ะ เป็นต้น